แกงเปิดหน่อไม้จ้าเพื่อนๆ แกงเปิดหน่อไม้ใส่ฟักทองจ้า ใส่ฟักทอง ใส่ผักขา ใส่ใบแมงลักจ้า หอมหุยหุยจ้ะ หอมทะลุโทรศัพท์เลยแหม มาเด้อ มาเด้อ เมนู แกงหน่อไม้ ใส่ฟักทอง ใส่เห็ด แกงเปอบ้านเฮาล่ะจ้ะ แกงอีสานบ้านเฮาล่ะจ้า มาเด้อ มาเด้อ อยากให้ได้กินจ้ะ หอมหอม ใส่บักอือนำ ใส่ผักขานำ ใส่ใบแมงลักนำจ้า เป็นตากินบ่ ฟดบุบบุบอยู่จ้า